สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาว Facebook แล้วก็โซเชียลแคมทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนในการแต่งหน้าใสๆฉ่ำๆวาวๆนะคะ ใสๆวัยรุ่นชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โดย แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่โยเนี่ยชื่นชอบตั้งแต่แบรนด์เก่าแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็มาในแบรนด์ใหม่แล้วนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า merrezca นะคะอ่านง่ายจำได้พูดแล้วสวยนะคะ มาดูถึงแพ็กเกจ merrezca กันดีกว่าโดย นี่เลยนะคะแพ็กเกจมาอะไรดูจะแบบว่าละมุนนีนะเอาซีนะคะ เดี๋ยวดียังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการรองพื้นเป็น BB ครีมกันนะคะ มันก็จะออกแนวหรูหรานะคะ ก็แน่นอนนะคะ ไม่ตกยุคตกเทรนด์เลยดูแบบทันสมัยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ โยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ ดูรีวิวแต่งหน้าอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ชอบดูรีวิวสินค้าในการรีวิวว่าสินค้าดีหรือเปล่านะคะโยก็จะชอบซื้อตามเลยแบบว่าซื้อตามแบบเฮ้ย มันก็ดีจริงๆนะคะตั้งแต่แบรนด์ก่อนแล้วโดยที่แบบว่าใช้มาตลอดแล้วก็หลายคนเนี่ย request สำหรับแบบลุคที่แบบว่าให้โยแบบช่วยสอนแต่งหน้าหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะวันนี้อาจจะตาล็อกแรกนิดนึงเพราะว่าอ่านใน iPad บางทีก็แบบจ้องดูตัวเองบางทีก็แบบจ้องดูกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ขออนุญาต มองตัวเองได้ไหมแบบว่าอยากจะมองตัวเองนะคะแพ็กเกจหรูหราแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ขอย้ำนะคะว่าก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยดูดีๆนะคะแบบว่า ซื้อมาอาจจะไม่ได้แบบว่าตามต้องการอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องศึกษา ค่ะก่อนซื้ออะไรนะคะก็ให้ดูให้รอบคอบก่อนเนาะแบบว่าซื้อมาอุ๊ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เสียเงินเปล่าๆนะคะมันไม่โออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าตัวไหนดีจริงนะคะโยก็จะออกมาแนะนำแน่นอนนะคะไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะว่าโยแต่งหน้าดูใสๆแบบนี้นะคะใสๆหน้าฉ่ำวาวนะคะแล้วก็เนี่ยมันเป็นลุค everyday จริงๆนะคะสามารถแต่งไปมหาลัยได้แล้วก็สามารถแต่งไปเรียนแต่ถ้ามัธยมไม่แนะนำให้กรีดอายไลเนอร์นะคะก็แนะนำเป็นรองพื้นแล้วก็เป็นแป้งพับดีกว่านะคะเป็นใสๆซึ่งคนจะจับโป๊ะไม่ได้เลยว่าอุ๊ยทำไมรองพื้นหน้าบางจังอะไรอย่างงี้นะคะใสๆทำไมหน้าเธอแบบมันวาวดุจสาวเกาหลีอะไรอย่างงี้ค่ะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือการลง BB ครีมบนผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ BB ครีมก็เป็นของ merrezca เหมือนกันโยจะเลือกใช้ 2 ตัวนี้นะคะเป็น BB Matte นะคะจะเป็นตัวนี้แล้วก็ BB หอยทากนะคะ BB Snail ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ BB Matte เนี่ยจะช่วยในการควบคุมความมันนะคะได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ความมันวาวต้องยกให้นางตัวนี้นะคะเป็น BB Snail ค่ะโดยการที่เราจะทานะคะเราก็มาทาด้วยการที่ 50-50 ก็คือ อาจจะอธิบายของ BB Snail ก่อนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตกใจนะคะบอกว่า เนี่ย BB Snail เนี่ยเนื้อนางเป็นคำๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วเวลาเราทาไปบนหน้านะคะก็จะปรับนางก็จะปรับสภาพผิวนะคะไปกับหน้าของเราเลยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม คะก็จะเป็นขาวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเมื่อทาบนหน้าของเรานะคะก็จะให้ความมันวาวนะคะแน่นอนคือปรับสภาพตามผิวหน้าของเราเลยนะคะแล้วก็ตามด้วย BB Matte นะคะเป็น BB ตัวนี้เนาะ เป็น BB ตัวนี้นะคะ ก็ผสมกันไปเลยนะคะ 50-50 ครึ่งต่อครึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาผสมกันนะคะ นี่เห็นไหม เอามาผสมกันแบบนี้ นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทาบนหน้าของเราเลยนะคะ โดยการแบ่งจุดอย่างนี้เนาะ ซึ่งจะให้หน้ามันวาวนะคะ แล้วก็ให้หน้าเนียน แล้วก็ อยากจะบอกว่าอยู่ได้ระหว่างทั้งวันเลยนะคะ โดยการBB Matte เนี่ยจะช่วยในการควบคุมความมันนะคะ ทำให้หน้าไม่เป็นสังขยา ทำให้หน้าไม่เยิ้มนะคะ โยเป็นคนที่แบบว่าค้นหามากนะ สำหรับรองพื้นเนี่ย เพราะว่าโยเป็นคนที่แบบว่าชอบความแบ๊วนะคะ แล้วก็วันที่ออกหน้าแบบว่าแต่งหน้าในแนวใสๆ ทาแค่รองพื้นแล้วก็แอปบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้ว แล้วคนเขาก็จะเชื่อนะ บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะจริงๆ เพราะว่าเวลาเกลี่ยไปเนี่ยมันจะเนียนแล้วก็เข้ากับสีผิวนะคะ ทำให้เราแบบว่าไม่วอกเกินไป แล้วก็ไม่ลอยเกินไป เอาง่ายๆแบบว่าคล้ายๆแบบนางปรับสภาพผิวเราไปด้วย เห็นไหม พอเราทา BB ครีม นี่เห็นไหม ทา BB ครีมเสร็จแล้วเราก็จะเห็นถึงความมันวาวนะคะของ BB ตัวนี้นะคะ เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ทาไปแล้วนะคะ แล้วก็ตบด้วยแป้งพับนะคะ
ค่ะหลังจากลง BB ครีมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปลงแป้งพัฟเนื้อแมตต์นะคะของ MERREZCA นะคะ เห็นไหมแพ็กเกจนางและดูหรูหรามากๆเลยอ่ะมาลงแต่เบาๆพอนะคะ เอาพอแบบว่า ให้แป้งเนี่ยเซตตัวกับ BB ครีมนะคะ ที่เราทาไปข้างต้นนะ นี่เลยนะคะ ดูข้างในด้วยอ่ะดูด้วยนะจ๊ะ ค่ะหลังจากลงแป้งพับไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าหน้าดูผิวดูฉ่ำแล้วก็ดูมันวาวมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงด้วย ที่ปัดแก้มนะคะ MERREZCA เหมือนกันนะคะ กับเทคนิคของโยก็จะลงตรงเนี้ยแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยให้นางแบบว่า ให้นางแบบแลดูเหมือนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะสำหรับวิธีการเขียนคิ้วนะคะ ก็จะเอาเขาเรียกว่าอะไรอะอายแชโดว์สีน้ำตาลนะ แต่โยไม่อยากเอาออกมาเพราะว่าแบบมันแบบดูเขอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้นานแล้วนะคะ ก็เป็นแนวๆนี้ละกันนะเอาออกมาให้ดูนิดนึงเท่านั้นนะคะ ก็โยจะเขียนตามแนวคิ้วของโยเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโยเป็นคนที่แบบว่าดันคิ้วแล้วก็รู้สึกว่าคิ้วเนี้ยมันเข้ากับตัวเองนะคะ ก็เป็นการวาดโครงแบบนี้เลย เราต้องถือคอนเซปต์นะคะว่าแบบว่าเรามาแบบใสๆจริงๆ อันนี้แต่งหน้าตามสไตล์โยนะคะ ก็โยไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะแยะนะคะ ก็แต่งตามใสๆเพราะว่ามีคนก็เรียกร้องมาเยอะเหมือนกันว่าอยากจะให้โยเนี่ยแต่งหน้าให้ดูหน่อยนะคะ ว่าโยแต่งหน้าสไตล์ยังไงนะ ก็วันนี้มาแนวใสๆก่อนละกันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่งจะสังเกตว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะแล้วก็เขียนง่ายมากๆเลยนะคะที่เขียนก็เป็นแบบนี้นะ จากที่โยเคยดูคลิปแต่งหน้านะคะในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมก็เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ต่ออีกข้างหนึ่ง
ค่ะหลังจากที่เขียนคิ้วสองข้างเสร็จนะคะเราก็มากรีดอายไลเนอร์กันเนาะ นะคะก็ merrezca นะคะก็จริงๆแล้วแนวใสๆไม่ควรที่จะกรีดก็ได้แต่แบบว่าเรานิดนึงละกันเนาะกรีดเดียวก็จะเป็นกรีดเส้นเล็กๆแทนนะคะอ่ะ กรีดก็แบบเนี้ยแบบยังไงดีอะ เป็นกรีดตามแนวตานะคะแบบว่าเส้นไม่ต้องใหญ่มาก แบบนี้เลย เห็นไหม เพราะว่าเราเน้นแบบใสๆนะคะ แบบนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะแบบว่าแลดูแบบตาโตขึ้นนะ แบบนี้นะคะก็เสร็จแล้วสองข้างเห็นไหมมันก็จะว่าแลดูแบบว่าใสขึ้นโอเคขึ้นนะคะต่อไปก็เป็น lip เหมือนกันนะคะเป็น lip ของ merrezca นะคะ Costa Pink 301นะคะก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ทาข้างล่างเลย ใสๆวัยรุ่นชอบ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแต่งหน้า แล้วใสๆแล้วก็หน้ามันวาวนะคะฉ่ำนะคะแล้วก็ใช้ BB ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าน่าจะ drop ระหว่างวันไม่มีนะคะแล้วก็น่าจะควบคุมความมันได้ด้วยนะคะก็ลาไปแล้วนะคะกับคลิปแต่งหน้าลุคใสๆวัยรุ่นชอบนะคะบวกกับหน้ามันวาวนะวันนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะคะสำหรับคำที่ติดปากต้องขอโทษด้วยนะคะที่สมมติว่าฟังไปแล้วรำคาญหูนะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะคลิปแต่งหน้าใสๆนะคะแล้วก็บวกหน้ามันวาวดูสาวเกาหลีนะคะยังไงก็กดไลค์ให้โยด้วยนะนะคะเผื่อไปว่ามีกำลังใจที่ทำคลิปต่อไปนะคะก็ฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย